สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 4 สิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังทลายลงได้อย่างง่ายดายนะครับ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นั้นมันทั้งเป็นสิ่งที่บอบบางแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ มันจะค่อยๆสร้างขึ้นจากความไว้วางใจ ความเข้าใจแล้วก็การปฏิบัติต่อกันในเชิงบวกที่สม่ำเสมอนะครับ แม้แต่ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ยาวนานที่สุด ก็อาจจะถูกทำลายลงได้จากพฤติกรรมไม่กี่อย่าง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปจะก่อให้เกิดการตัดขาดและก็ความขุ่นเคืองนะครับ จอห์น กอตแมนผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งงานและความสัมพันธ์ที่มีชื่อเสียง ได้บอกพฤติกรรม 4 อย่าง ที่สามารถที่จะทำลายความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ให้พังทลายลงได้นะครับ พฤติกรรม 4 อย่างที่จะพูดถึงใน EP นี้ ถ้าใครทำอยู่มันจะเป็นตัวที่ทำนายการล่มสลายของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ได้อย่างแม่นยำแล้วก็ได้ผลแน่นอนนะครับ แต่ว่าด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นอกเห็นใจและการสื่อสารที่ลึกซึ้งกันมากขึ้นนะครับ เราจึงสามารถที่จะแทนที่พฤติกรรมที่ทำลายล้างชีวิตคู่เหล่านี้ ด้วยวิธีการที่ดีมากขึ้น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งสองฝ่ายให้รู้สึกมีคุณค่าและก็เข้าใจกันนะครับ ถ้าฟังแล้วอยากจะได้บทความไปอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะดูวิธีการขอไฟล์ได้จากวิธีที่เขียนเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 4 สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังทลายลงได้อย่างง่ายดายมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือการดูถูกเหยียดหยามนะครับ การดูถูกเหยียดหยามนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่กัดกร่อนจิตใจและก็ความสัมพันธ์ของคู่รักมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะไปโจมตีความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ทำลายคุณค่าของคนคนหนึ่ง การดูถูกเหยียดหยามมันไม่ใช่แค่การแสดงความหงุดหงิด หรือว่ากิริยาอาการที่ไม่เห็นด้วยเท่านั้น แต่ว่ามันยังรวมไปถึงการแสดงท่าทีดูถูกดูหมิ่น หรือว่าไม่เคารพอีกฝ่ายอย่างเปิดเผย ผ่านการกระทำที่ทำลายความรู้สึกดีๆ อย่างเช่น การกลอกตา การเบ้ปาก การเยาะเย้ย หรือว่าการแสดงความคิดเห็นที่ดูถูกเหยียดหยามออกไปตรงๆนะครับ การดูถูกเหยียดหยามมันเป็นคำทำนายที่แม่นยำที่สุดสำหรับความล้มเหลวในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ มากกว่าการแสดงออกเชิงลบในรูปแบบอื่น เพราะว่ามันสื่อออกมาได้โดยตรงว่าฉันเหนือกว่าคุณ การดูถูกเหยียดหยามมักจะซ่อนอยู่ในคำพูดประชดประชัน การเยาะเย้ยถากถาง หรือแม้แต่ภาษากายที่แสดงถึงความไม่สนใจ มันทำลายความสนิทสนมคุ้นเคยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอับอาย ไร้ค่า และไม่คู่ควรแก่การเคารพนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณพูดว่าฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยขนาดนั้น หรือว่าถอนหายใจแรงๆ ส่ายหน้า และก็เดินจากไประหว่างการพูดคุย มันเป็นการแสดงออกที่ลดคุณค่าของคนคนนั้น แทนที่จะหาทางแก้ไขพฤติกรรมนั้นนะครับ ฮาวิล เฮนดริกส์ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Getting the Love You Want อธิบายว่าคนที่เหยียดหยามคนอื่น มีรากฐานมาจากความต้องการทางจิตที่ไม่ได้รับการตอบสนอง เมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีใครเห็นเราหรือว่าไม่มีใครรับฟังเรา เราก็อาจที่จะใช้การดูถูกเหยียดหยามเป็นกลไกเพื่อป้องกันตัวเอง โดยแสดงความเจ็บปวดและความหงุดหงิดของเราออกมาต่อคู่ครองของเรานะครับ ในท้ายที่สุดแล้วการดูถูกเหยียดหยามก็มีแต่จะทำให้เกิดช่องว่างทางอารมณ์ที่กว้างขึ้นเท่านั้น ถ้ายังอยากจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ สิ่งที่ทำแล้วดีกว่าการดูถูกเหยียดหยาม ก็คือการแทนที่การดูถูกเหยียดหยามด้วยการแสดงความชื่นชม การฝึกฝนการมองหาข้อดีและการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ดีของคู่ครองของคุณทุกวันนะครับ มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ และก็ทำให้การพูดคุยปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นด้วยความให้เกียรติและเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ การทำตัวเองให้อยู่ในบรรยากาศแห่งความชื่นชมและการรับฟังอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ มันจะทำให้คู่ครองของคุณนั้นไม่สร้างกำแพงกั้นตัวเองจากการดูถูกเหยียดหยาม สร้างบรรยากาศแห่งความชื่นชมและก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังทลายลงได้อย่างง่ายดายข้อที่2ก็คือ การวิพากษ์วิจารณ์แบบมุ่งที่ตัวคนนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ในความสัมพันธ์ไม่ใช่เป็นเพียงการแสดงความกังวลหรือว่าข้อตำหนิที่มุ่งจะแก้ไขเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังล้ำเส้นไปถึงการโจมตีตัวตนของอีกฝ่าย แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการจำเพาะเจาะจง แทนที่จะแสดงความผิดหวังในการกระทำเป็นเรื่องๆไป การวิพากษ์วิจารณ์ก็จะไปสื่ออยู่ในคำพูดที่บอกเป็นในว่า อีกฝ่ายมีข้อบกพร่องอยู่ในตัวตนของเขานะครับ ตัวอย่างเช่น การพูดว่าคุณไม่เคยเลยที่จะคิดอะไรให้รอบคอบ แทนที่จะพูดว่าฉันผิดหวังเพราะว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ คำว่าคุณไม่เคยเลยที่จะคิดให้รอบคอบ มันเป็นการสื่อว่าคุณไม่พอใจในตัวคนคนนั้น ไม่ใช่แค่ไม่พอใจการกระทำของเขาในเรื่องนั้นเท่านั้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้า การวิพากษ์วิจารณ์อาจจะทำให้คู่ของคุณรู้สึกว่า พวกเขาทำอะไรก็ไม่ดีพออยู่เสมอ ส่งผลให้เกิดการลดความผูกพันทางอารมณ์ เกิดความขุ่นเคือง และเกิดความไม่มั่นคงขึ้นมาในจิตใจนะครับ ในหนังสือชื่อ Nonviolent Communication เขียนโดยมาเชล โรเซนเบิร์ก แนะนำเครื่องมือในการเปลี่ยนจากการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์นะครับ โรเซนเบิร์กย้ำถึงความสัมพันธ์ของการแบ่งปันความรู้สึกและความต้องการให้มากกว่าการตำหนิ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าคุณไม่เคยช่วยงานบ้านบ้างเลย ให้ลองพูดว่าฉันรู้สึกเครียดกับงานบ้านและต้องการความช่วยเหลือ เพื่อจะให้มีเวลาไปทำงานอื่นที่จะมาเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวมากขึ้น การวิพากษ์วิจารณ์มักจะมาจากความผิดหวังหรือว่าความหงุดหงิด แต่ว่าโรเซนเบิร์กบอกให้เห็นภาพชัดเจนว่า การพูดเปิดเผยความต้องการของคุณออกไปมากกว่าการโจมตี มันจะช่วยสร้างความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีโอกาสเปิดใจมากขึ้น การเน้นที่จะพูดถึงข้อสังเกตที่เจาะจงและก็สร้างสรรค์ และหลีกเลี่ยงภาษาที่เป็นทางการหรือว่าเป็นเชิงกล่าวหา อย่างเช่นคำว่าเสมอ หรือคำว่าไม่เคย จะทำให้คู่รักสร้างสภาพแวดล้อมที่ยอมรับ และพูดถึงข้อผิดพลาดได้ โดยไม่มีบรรยากาศของการโจมตีตัวตนซึ่งกันและกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การเปลี่ยนจากการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการคุยแบบสร้างสรรค์ มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่มีความเติบโต มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน และการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอนะครับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังทลายลงได้อย่างง่ายดายข้อที่ 3 ก็คือ การรีบด่วนปกป้องตัวเองโดยยังไม่ฟังเหตุผลนะครับ การรีบด่วนปกป้องตัวเองเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเมื่อคนเรารู้สึกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าถูกตัดสินอย่างไม่ยุติธรรม ซึ่งมันกระตุ้นให้เรารีบปิดกั้นการสื่อสาร หรือว่ารีบด่วนปฏิเสธที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำลงไป หรือว่าสิ่งที่เราควรจะทำนะครับ ปฏิกิริยานี้มักแสดงออกมาผ่านข้อแก้ตัว การโยนความผิด หรือว่าการปฏิเสธที่จะรับรู้ความกังวลของคู่รัก ตัวอย่างเช่น หากคู่รักหรือว่าคู่ครองของคุณพูดว่า คุณลืมโทรบอกฉันตอนที่คุณจะมาสาย การตอบสนองในการป้องกันตัวเอง หรือว่าปกป้องตัวเองอาจจะเป็นคำพูดอย่างเช่น ก็ทำไมคุณไม่โทรไปเตือนฉันล่ะ หรือว่าไม่ใช่ความผิดของฉันที่จะมีงานด่วนเข้ามาและทำให้มาไม่ทัน ปฏิกิริยาประเภทนี้จะสร้างภาวะปิดใจของทั้งสองฝ่ายขึ้นมาทำให้การพูดคุยแต่ละครั้งกลายเป็นสถานการณ์แบบฉันกับคุณ ไม่ใช่สถานการณ์แบบเรา มันขัดขวางการเติบโตและความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ สตีเฟน อาร์ โควีเขียนแนะนำเอาไว้ในหนังสือชื่อดัง The Seven Habits of Highly Effective People ว่า พยายามทำความเข้าใจก่อน จากนั้นจึงค่อยให้คนอื่นเข้าใจ หลักการนี้มีความสำคัญมากในการเอาชนะการมัวแต่คิดปกป้องตัวเองนะครับ เมื่อเราตั้งใจฟังเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร อะไรคือเหตุผลจริงๆ แทนที่จะฟังเพื่อคอยคิดหาวิธีโต้แย้ง เราก็จะสร้างบรรยากาศและพื้นที่สำหรับการพูดคุยแบบแท้จริงนะครับ การปกป้องตัวเองนั้นมักจะเกิดจากความกลัวหรือว่าคิดมากเกินเหตุไปเองว่า คนอื่นจะเห็นว่าเรานั้นเปราะบาง หรือคิดว่าเราล้มเหลวนะครับ แต่ว่าการเปิดใจรับฟังมุมมองของคู่ครอง จะช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางความคิด และทำให้เรานั้นรู้จักตัวเองได้นะครับ หากต้องการที่จะก้าวข้ามการเป็นคนที่รีบปกป้องตัวเอง ก็ให้ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ตอบสนองด้วยวลีที่ยอมรับความรู้สึกของอีกฝ่าย อย่างเช่น ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงหงุดหงิด การยอมรับมุมมองของคู่ครอง และยอมรับบทบาทของตัวเองที่ทำลงไป แม้เพียงเล็กน้อย มันจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่คู่ครองทั้งสองรู้สึกว่าได้รับการรับฟัง เข้าใจ และก็มีคุณค่านะครับ อย่างที่ 4 ที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณพังทลายลงได้อย่างง่ายดายก็คือ การสร้างกำแพงกั้นการติดต่อและความสัมพันธ์นะครับ การสร้างกำแพงกั้นหรือว่าการปิดกั้นตัวเองไม่ยอมพูดคุยกันนั้นเป็นการตอบสนองเชิงป้องกันที่มักจะเกิดขึ้นระหว่างการคุย หรือว่าถกเถียงกันในเรื่องที่มีความเครียดสูงหรือว่ามีความรุนแรงนะครับ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดและหยุดคุยไปเลย ไม่ว่าจะด้วยการเงียบหายไป การเดินออกไป หรือว่าปฏิเสธที่จะสื่อสารในทุกช่องทาง อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกแย่มาก การปิดกั้นตัวเองนั้นเป็นสัญญาณให้คู่รักอีกฝ่ายรู้ว่า ความกังวลหรือว่าปัญหาของพวกเขานั้นไม่คุ้มค่าที่จะถูกพูดด้วยทำให้พวกเขารู้สึกถูกทอดทิ้ง และไม่ได้รับความรู้สึกมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ตัวอย่างเช่นในระหว่างการพูดคุยเกี่ยวกับความกังวลในเรื่องที่ร้ายแรง คู่รักฝ่ายหนึ่งอาจจะเดินหนีไปแล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะกลับมาคุยต่ออีกเลย ทิ้งให้อีกฝ่ายอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดจากอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และรู้สึกไร้หนทาง มันเป็นตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์อย่างรุนแรงนะครับ ในหนังสือชื่อดังเล่มหนึ่ง Men are from Mars Women are from Venus ผู้เขียนจอห์นเกรย์เน้นย้ำว่าการปิดกั้นตัวเองสามารถที่จะย้ำถึงความเข้าใจผิดระหว่างคู่รักได้ เกรย์อธิบายว่าฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมักจะถอนตัวออกไปหรือว่าอยู่ในภาวะเข้าถ้ำเพื่อที่จะจัดการกับอารมณ์เมื่อเกิดความเครียด ซึ่งบางครั้งการทำแบบนี้ทำให้คู่รักอีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกปฏิเสธ แม้ว่าการสร้างกำแพงกั้นตัวเองออกไป อาจจะเป็นนกลไกการรับมือกับความกดดันทั่วไปของมนุษย์นะครับ แต่ว่าการสื่อสารที่ดีและก็รักษาความสัมพันธ์ได้ยอดเยี่ยม ต้องอาศัยความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมและก็หาทางแก้ไขด้วยกันนะครับ การขอเวลาพักหรือว่าหยุดชั่วคราว แล้วบอกเวลาที่จะกลับมาคุยกันใหม่ แทนที่จะหยุดไปเลย มันเป็นวิธีกลางๆที่ได้ผลดีนะครับ เมื่อมีความตึงเครียดสูง ให้ตกลงกันที่จะหยุดพักก่อน เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ พร้อมกับสัญญาว่าจะกลับมาและคุยกันต่อด้วยมุมมองใหม่ วิธีนี้จะช่วยรักษาความเคารพและความสัมพันธ์ทำให้การจัดการกับการพูดคุยที่ยากลำบากนั้นทำได้ง่ายขึ้น โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายทางอารมณ์ระหว่างคนสองคนนะครับ ในชีวิตคู่แม้ว่าปัญหาบางอย่างจะเกิดขึ้นซ้ำได้ ซึ่งแน่นอนว่าชีวิตคู่จำนวนมากก็หลีกหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้นนะครับ แต่ว่าความอบอุ่นและความงอกงามของความสัมพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการปัญหาพวกนั้นนะครับ ความจริงแล้วความขัดแย้งในความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้เป็นอันตรายโดยเนื้อแท้ของมันเองนะครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็คือการจัดการปัญหาด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ มีเมตตา และก็มีความมุ่งมั่นที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง โดยการแทนที่ความดูถูกดูหมิ่น การวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงเกินไป การปกป้องตัวเองเพียงอย่างเดียว และการสร้างกำแพงขึ้นมาปิดกั้นตัวเอง ด้วยความเข้าใจ ความรับผิดชอบ การฟังอย่างตั้งใจ และความเห็นอกเห็นใจ เราสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ยืดหยุ่น ราบรื่น สมหวัง และก็หล่อเลี้ยงจิตใจของกันและกันได้นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ EP นี้ ในรูปแบบของบทความไฟล์ PDF นะครับ ก็จะมีให้ขอเอาไปอ่านได้ฟรี โดยสามารถขอได้ท่านละ 1-3 EP นะครับ รวมถึงถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทั้งหมด ก็สามารถที่จะดูวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่บอกเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ที่เห็นอยู่นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน เพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์บทความหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ